หมอก็ฟันธงเลยว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะ คุณแม่น้องตุ๊กจะไม่อยู่กับเราแล้วนะ น้องเขาก็แนะนำว่าไหวกับตัวนี้มานะ ทานทุกวันค่ะ อาการเราก็โอเคดีขึ้นนะสี่ปีกว่าแล้วที่ระยะโรคสงบไม่มีความผิดปกติของเม็ดเลือดอะไรเลย อาหารช่วยชีวิต มันไม่ใช่อาหารเสริม มันคืออาหารช่วยชีวิตพี่ก็อาการเริ่มต้นแค่มีอาการเพลีย เราคิดว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่าจากการทำงานเนาะ เพราะว่าช่วงนั้นขึ้นเวรเยอะมาก แล้วก็ไม่ค่อยได้นอนหลับพักผ่อนเพียงพอค่ะ มีอาการมีไข้แล้วก็ปวดหัว เป็นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งไม่ดีขึ้นเลย ก็เลยโทรหาคุณแม่ อยากไปหาหมอแล้ว ถึงโรงพยาบาลปุ๊บก็ได้ admit เลย หมอคิดว่าน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาทมากกว่า ก็มีอาจารย์หมอมาประเมินอาการให้ทุกอย่างครบหมด ไม่มีอาการที่น่าจะใช่เลยสักอย่าง ณ วันที่จะกลับบ้านนะคะ ไข้ขึ้น สรุปมันมีความผิดปกติกับเม็ดเลือดขาว คนปกติมันจะประมาณ ห้าพัน ถึง หมื่นนึงเนาะ ของพี่ผลเลือดขึ้นมา สามแสน กว่าเม็ดเลือดขาว หมอก็ฟันธงเลยว่าใช่แล้วล่ะ คุณพี่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะ stop ตัวเองไปแป๊บนึงนะ แล้วก็เรียกสติกลับมา คือโดยปกติเม็ดเลือดขาวมันจะมีหน้าที่ในการขจัดเชื้อโรคเนาะ ร่างกายเรามันผลิตออกมาได้แต่ตัวที่ทำงานไม่ได้ แล้วมันก็มาเต็มในหลอดเลือดเราอะค่ะ สามแสน กว่า ถ้าไม่รีบเอาออกให้เร็ว มันจะไปอุดตันหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดปอด หลอดเลือดสมองได้หมดเลย ดีขึ้นนะ รอบแรกคือหมอเจาะ confirm ว่าโอเค ไม่มีเชื้อแล้ว เราสบายใจก็เริงร่าได้แค่ประมาณ สอง อาทิตย์ได้ คุณหมอนัดว่าจะมาปลูกถ่ายไขกระดูก เต็มที่ไปทางการแพทย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สรุปยังไม่ถึงวันที่คุณหมอนัดจะมาปลูกถ่าย พี่มีอาการซะก่อน มันกลับมาค่อนข้างเร็ว คือยังไม่ถึงปี แล้วก็อาจารย์หมอคราวนี้การันตีให้ไม่ได้และว่าเหมาะที่จะปลูกถ่ายหรือเปล่า แต่ระหว่างทางที่รักษาติดเชื้อหลายรอบเยอะมาก เข้า ไอ ซี ยู ไป สาม หรือ สี่ รอบนี่แหละ เอ่อ ช่วงที่ให้คีโมแล้วร่างกายเราภูมิต่ำ ภูมิเราจะ drop ลงมากๆ พี่แบบแทบจะไม่ออกจากห้องเลยนะ สอง ปีที่ admit อะค่ะ แต่ว่าคนที่เข้ามาดูแลเรา เชื้อโรคมันตามมาได้ เข้า ไอ ซี ยู ความดันตก มีสายให้น้ำเกลือที่คอเส้นหนึ่ง สายให้คีโมที่หน้าอกเส้นหนึ่ง ที่แขนอีกระยงระยางมากแล้วตอนนั้นหมอก็ออกมาคุยกับแม่ คุณแม่ทำใจนะคะ คุณแม่น้องตุ๊กจะไม่อยู่กับเราแล้วนะ คุณแม่ต้องทำใจนะ ต้องผ่าน ไอ ซี ยู ทุกคนน่ะ คนไข้ที่ได้คีโมของโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวอะค่ะ เริ่มหาข้อมูลแล้วคราวนี้ มีญาติญาติแนะนำนู่นนี่นั่น เราก็หาข้อมูลไป แล้วก็ไปเจอคลิปวิดีโอน้องๆเขาก็แนะนำว่าไหวกับตัวนี้มานะ พี่ไม่ค่อยเชื่อใครง่ายๆ ต้องหาข้อมูลว่าอาจารย์ปรัชญาคือใคร ท่านอยู่ที่ไหน ทำอะไรบ้าง วิจัยของอาจารย์คือตัวไหน ค้นมาหมด แล้วก็มาดูด้วยตัวเองอะค่ะ ถึงจะยอมกิน เอ่อ ระหว่างให้คีโมรอบ cycle ที่สองเนาะ ที่มันกลับมาใหม่ พี่กิน สี่เม็ด คือแบ่งเป็นสอง สอง เรากินแล้วแบบจากเดิมที่รอบ cycle แรกที่ได้ยาไปอ่ะ เป็นเดือนกว่าเม็ดเลือดเราจะขึ้นมาสู่ค่าปกติเนาะ คราวเนี้ยมันลดระยะเวลาลงเหลือแค่ประมาณสองอาทิตย์ แล้วแบบผลแลบเราโอเคเลย กินมาเรื่อยๆ ก็โอเค คือเจาะเลือดติดตามอาการอยู่เรื่อยๆตลอด ทานทุกวันค่ะ อาการเราก็โอเคดีขึ้นนะ ก็คือช่วงแรกอ่ะเจาะเลือดกันทุกเดือน ขยับมาเป็นสามเดือน แล้วก็หกเดือน เอ่อ หลังสุดคุณหมอบอกว่าจะขอห่างหน่อยสักปีนึง ค่าเลือดมันดีขึ้นทุกอย่างเลย อยู่ในช่วงของปกติหมดเลย ทั้งเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงเกล็ดเลือดดีหมดเลยค่ะ ตรวจไปล่าสุดสองเดือนที่แล้วค่ะ ผลก็ปกติดี ตอนนี้หมอไม่ force แล้วยืนยันกับหมอไปแล้วว่าไม่ปลูกถ่ายแล้วขอติดตามอาการอย่างนี้ไปก่อนสี่ปีกว่าแล้วที่ระยะโรคสงบคือบางคนอาจจะใช้คำว่าหายแล้ว ไม่มีความผิดปกติของเม็ดเลือดอะไรเลย ก็ยังต้องทานอาหารที่ดีกับตัวเองอาหารเสริมก็ยังทานอยู่อาหารช่วยชีวิต มันไม่ใช่อาหารเสริมมันคืออาหารช่วยชีวิตพี่ช่วยพี่ได้เยอะเลย ตัวนี้ครอบครัวสำคัญมากกำลังใจจากตัวเองและคนรอบข้างสำคัญสุดๆ แล้วก็อีกอย่างนึงคือ mindset มองภาพตัวเองให้ชัด เราจะไปข้างหน้าณจุดนั้นแบบไหน เราจะหายป่วย เราจะเดินกลับบ้าน เราจะยังไง ในหัวพี่อะคิดอยู่ตลอดว่าพี่ต้องกลับไปนั่งทำงานณโต๊ะทำงานตรงนั้นให้ได้ แล้วก็ย้ำเรื่องทางการแพทย์ไม่ได้ให้ทิ้งเนาะ ยังต้องควบคู่กันไปอะค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือควรจะ balance ชีวิตการทำงานและการใช้ชีวิตอะค่ะให้มัน balance อย่าเครียดหรือว่าเป็นกังวลชีวิตเราเกิดมาเพื่อจะมีความสุข ไม่ใช่เกิดมาเพื่อจะทำงานหรือหาเงินอย่างเดียว ต้อง balance ชีวิตให้ได้
Sesamix Z อาหารต้านมะเร็งเซลล์ร้ายสลายไป ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ลดผลข้างเคียงจากการทำเคมีบำบัด เสริมภูมิคุ้มกันระดับเซลล์ต้นกำเนิด ลดความเสี่ยงของการเกิดโรค มีงานวิจัยจากห้องแลบและจดสิทธิบัตร